สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการเดินไฟบ้านหลังนี้ด้วยตัวเองนะครับ ของผมเองนะ ก็ต้องออกตัวก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นช่างไฟนะครับ เคยมีประสบการณ์การเดินไฟใช้เองในบ้านอยู่บ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ตรงไหนที่ผิดอยู่เนี่ยใครมีประสบการณ์ก็สามารถแนะนำได้นะครับ ด้วยเหตุและผล ผมอาจจะมีทำบางจุดเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้อง 100% ตามมาตรฐานที่เขากำหนดมานะครับ แต่ก็อยู่บนพื้นฐานที่ผมคิดว่ามันสามารถใช้งานได้แบบไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งผมก็จะพยายามนะอธิบายเหตุผลที่ผมทำแบบนั้นนะครับ ณ จุดต่างๆเนี่ยให้ฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเป็นข้อมูลและเป็นแนวทางกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ก่อผนังนะครับบริเวณรอบบ้านเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมก็มาคิดว่าผมเนี่ยจะเดินไฟลักษณะแบบไหนนะครับ ถ้าเราจะเดินแบบลอยเนี่ยเราสามารถที่จะฉาบผนังได้เลยนะครับ แต่ผมเลือกที่จะเดินแบบฝังท่อนะเพื่อให้ผนังของเราเนี่ยมันเรียบ ผมก็เลยต้องมีการมากรีดผนังเพื่อฝังท่อสายไฟนะครับ โดยสิ่งแรกที่เราควรทำนั่นก็คือการวางตำแหน่งของปลั๊กไฟหรือว่าสวิตช์ไฟที่เราจะใช้งานนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟสวิตช์ไฟที่ใช้ภายในบ้านนะครับ บริเวณห้องน้ำรวมถึง ตัวตู้ control นะครับ ที่เราจะใช้ในการเป็นเบรกเกอร์นะครับ เปิดปิดหรือว่า control ตัวไฟในบ้านทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องวางตำแหน่งไว้ด้วย ในห้องน้ำเนี่ยจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง อย่างเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ หรือว่า ตรงบริเวณเคาน์เตอร์เนี่ยเราจะมีปลั๊กไฟหรือเปล่านะครับ รวมถึงบริเวณภายนอกด้วยนะครับ เราก็ต้องวางตำแหน่งของไฟไว้เลยว่าเราจะติดเป็นโคมไฟนะครับ ตกแต่งบริเวณผนังด้วยหรือเปล่า ตรงนี้เราก็ต้องวางตำแหน่งไว้ด้วยนะ เพื่อเราจะได้เดินสายไฟเนี่ย มาไว้รอนะครับ อาจจะใช้เป็นการ mark นะครับ หรือว่าใช้เป็นสีสเปรย์พ่นไปที่ผนังของเราเลยก็ได้นะครับ ตรงไหนเป็น ส่วนของสวิตช์นะครับ ตรงไหนเป็นส่วนของปลั๊กไฟเนี่ย เราก็พ่นสีเข้าไปเลยนะครับ รวมถึงตำแหน่งของตัวเบรกเกอร์ นะครับ หรือว่าตู้ control นะครับ หรือว่าตู้คอน sumer เนี่ย ก็ mark ตำแหน่งไว้เลยนะครับ เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ จากนั้นนะให้เราคำนวณวัสดุที่เราจะใช้งานนะครับ อันนี้มันจะขึ้นอยู่กับขนาดหน้างานของเรา แล้วก็จำนวนจุดที่เราใช้งานด้วยนะครับ แต่ลองมาดูวัสดุเบื้องต้นก่อน อย่างแรกก็เป็นท่อที่เราจะฝังนะครับ ก็ผมใช้เป็นท่อสีเหลือง แล้วก็จะมีแท่งกาว อันนี้เราจะมาตอกนะครับ เพื่อเดินสายกาว ขนาดความยาวอยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับ ตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นตัวบล็อกนะครับสำหรับใช้ในการฝังนะครับ ก็จะมีทั้งขนาดที่เป็น แบบ 4 ช่องหรือ 2 ช่อง อันนี้ก็ขึ้นอยู่ของแต่ละจุดที่เราใช้งานนะครับ ว่าเราจะใช้แบบ 4 ช่องหรือ 2 ช่องนะครับ ตัวหน้ากากของตัวสวิตช์หรือปลั๊กเนี่ยเราซื้อมาเลยก็ได้นะครับ กล่องพักสายครับ อันนี้เราก็ต้องซื้อมาด้วยนะครับ จะเป็นกล่องขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เนี่ยก็ขึ้นอยู่แต่ละจุดที่เราใช้งานนะครับ จุดไหนที่มีสายไฟเยอะก็ต้องใช้กล่องใหญ่ ตัวก้ามปูรวมถึง connector ต่างๆเนี่ย อันนี้เราก็ต้องซื้อมาให้เพียงพอ ตัวนี้จะเป็นท่อ flex นะครับ เอาไว้ต่อในจุดที่มันแบบ ต่อยากๆนะครับ ตัวสายไฟเนี่ยผมก็ใช้เป็น THW นะครับ ขนาด 2.5 นะครับ จำนวน 3 เส้นนะ ก็จะมีเส้นลายนะครับ เส้นนิวตัน แล้วก็เส้นกาวนะครับ แล้วก็ซื้อสาย VAF 1.5 มาด้วยนะ ซึ่งจริงๆสาย VAF เนี่ยเขาบอกว่าห้ามเดินในท่อนะ แต่ในคลิปนี้จะเห็นว่าผมก็ใช้เดินในท่อด้วย แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วจะมีอีกสายหนึ่งด้วยนะครับ เป็นสายของ VAF นะครับ ขนาด 2x4 นะ ตัวนี้ผมจะใช้ในการเดินเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างเช่นตัวเครื่องทำน้ำอุ่นกับแอร์นะครับ แต่จริงๆถ้าผมแนะนำเนี่ยให้ใช้เป็น THW ขนาด 4 square mil ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราเดินในท่อนะครับ ขั้นตอนเริ่มต้นเลยนะครับ ให้เราเอาตัวบล็อกที่เราจะฝังเนี่ยนะครับ ของแต่ละจุดเนี่ยครับ ไปทำการ mark ตำแหน่งนะครับ ที่เราจะต้องกรีดผนังเพื่อฝังบล็อกตัวนี้เข้าไปในผนังนะครับ เมื่อเรา mark ตำแหน่งได้แล้วนะครับ เราก็ใช้ตัวลูกหมูใส่ใบตัดเพชร หรือว่าใบตัดคอนกรีตของเราเนี่ยกรีดเข้าไปตามตำแหน่งของบล็อกเลยนะครับ กรีดให้มันใหญ่กว่าสักหน่อยก็ได้นะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไร มันสามารถที่จะใส่เนื้อปูนเข้าไปได้ทีหลังนะ ตอนที่เราใส่บล็อกเข้าไปแล้วนะครับ เราก็พยายามกรีดเพื่อที่จะใส่บล็อกเนี่ยให้เข้าไปในตัวช่องได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดมาเนี่ยเราก็จะกรีดผนังขึ้นไปนะครับ ยาวไปจนถึงตัว คานด้านบนเลยนะครับของโครงสร้างหลังคาเลยนะ เพราะว่าเราจะเดินท่อนะครับจากตัว กล่องหรือว่าบล็อกที่เราฝังเนี่ยขึ้นไปจนถึงด้านบนนะครับ ลักษณะมันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ เรากรีดตัวร่องขึ้นไปผ่านไปทั้งหมดจนถึงตัวเหล็กด้านบนของโครงสร้างเลย นี่นะครับ ถัดมานะครับตัวกล่องพักเนี่ยเราก็จะมาเจาะรูตามตำแหน่งที่เราต้องการใช้งาน อันนี้ขึ้นอยู่ของแต่ละจุดด้วยนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน เราก็ต้องดูว่ามันเข้าตรงไหนออกตรงไหนนะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเจาะรูเพื่อที่จะใส่ตัว connector นะครับ ตัวนี้เข้าไป ในตำแหน่งที่เราเจาะรูนะครับ เราก็ใส่ตัว connector เข้าไป ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้จะขึ้นอยู่ของแต่ละจุดละนะครับ แต่ละจุดเนี่ยจะเจาะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะตัวกล่องพักเขาเนี่ยเขาก็จะมีตำแหน่งให้เราเจาะรูเนี่ยอยู่หลายจุดครับ ดังนั้นเราก็ต้องพิจารณานะครับ ว่าเราจะใช้จุดไหนบ้างของแต่ละจุด เราก็เจาะรูแล้วก็ใส่ connector ไปตามจุดที่เราใช้งานเลยครับ เราจะเอาตัวกล่องพักนี้นะครับ ไปยึดติดกับตัวเหล็กด้านบนนะครับ ซึ่งวิธีการยึดเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้เป็นสกรูนะครับ ปลายสว่านเลย ยึดกับโครงเหล็กไปเลยนะครับ ผมแนะนำเป็นของยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อของโปรฟาสนะ จะเจาะได้คมแล้วก็เจาะได้ดีมากๆเลย ผมชอบมากๆนะ ตัวนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครจะใช้นะครับ ให้ใช้เป็นของโปรฟาสนะ แบบนี้นะครับ เราก็จะเอาตัวสกรูเนี่ย นะครับ ยิงยึดตัว กล่องพักของเราเนี่ยเข้าไปนะครับ ทางด้านบนตามตำแหน่งที่เรากรีดร่องขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราพิจารณาเรื่องของตำแหน่งฝ้าด้วยนะ เพราะว่ากล่องที่เราติดเนี่ยควรจะสูงกว่าฝ้าที่เราจะทำด้วยนะครับ ถ้าใครจะทำฝ้านะครับ นี่นะครับ หลังจากเราติดตั้งนะครับ ตัวกล่องพักรวมถึง บล็อกที่เราฝังเข้าไปได้แล้วนะครับ เราก็ตัดท่อเข้ามาเสียบระหว่างตัว กล่อง พักนะครับ แล้วก็ตัว บล็อกที่เราฝังไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้ตัว เหล็กสแตปนะครับ ตัดแล้วก็ตีอัดเข้าไปที่ผนังด้วยนะ เพื่อเป็นตัวที่จะ ทำให้ตัวท่อเนี่ยมันไม่หลุดออกมา จากนั้นผมก็จะทำการไล่กรีดนะครับ ตัวผนังนะที่เราจะฝังตัวกล่องเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวกล่องพักเนี่ยบริเวณด้านบนเนี่ยทุกจุดเลยตามที่เราได้ mark ตำแหน่งไว้นะครับ หรือตามจุดที่เราได้ mark ไว้นะครับ ที่เราจะวางพวกปลั๊กไฟหรือว่าสวิตช์ไฟเนี่ยใช้วิธีการแบบนี้ไล่ทำไปทุกจุดเลยนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญในตรงนี้เนี่ยก็คือเราต้องรู้ว่าณแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราจะมี พวกสวิตช์ไฟหรือว่าปลั๊กไฟอะไรบ้างนะครับ และหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือเราต้องทราบด้วยนะครับว่าขนาดของสายไฟที่เราจะใช้นะครับในการร้อยท่อต่างๆณแต่ละจุดเนี่ยมันมีจำนวนกี่เส้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ ต้องลองพิจารณาดูนะครับ เพราะบางตำแหน่งเนี่ยเราอาจจะต้องร้อยสายไฟเนี่ยหลายเส้นนะครับ ดังนั้นเราต้องพิจารณาว่าตัวสายไฟที่เราจะร้อยลงมาเนี่ยมันสามารถร้อยในท่อที่เราฝังได้หรือเปล่านะครับ เพราะบางตำแหน่งเนี่ยเราอาจจะต้องมีการกรีดเพื่อฝังท่อเนี่ยมากกว่า1เส้นนะครับ อาจจะฝังไป2เส้นนะเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถร้อยท่อลงมาได้นะครับ แต่ในงานของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ ร้อยลงมาแค่เส้นเดียว เพราะว่าสายไฟที่ผมวางไว้เนี่ยนะครับ มันเพียงพอที่จะใส่กับตัวท่อของเราได้เพียงพอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับตำแหน่งหลักๆที่เราวางตัว บล็อกฝังนะครับ แล้วก็ตัวกล่องพักด้านบนเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามตำแหน่งที่เราได้ mark ไว้นะครับ หรือตำแหน่งที่เราต้องการจะวางระบบตัวปลั๊กไฟหรือว่าสวิตช์ไฟไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ห้องน้ำหรือว่าบริเวณด้านนอกครบจนหมดแล้ว ในส่วนของตัวตู้ control ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้มีการกรีดนะ เพราะผมก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะใช้จำนวนกี่เส้นนะครับ ผมจะมาทำหลังจากเดินระบบท่อไฟเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากรีดที่ตู้ control อีกครั้งหนึ่งนะ เพราะเราต้องพิจารณาเรื่องของจำนวนสายไฟที่เราจะใช้ด้วย แต่สิ่งที่ผมจะทำถัดมาก็คือเรื่องของการเดินท่อนะครับ ที่จะต่อกันระหว่างกล่องพักนะครับ ที่เราได้เดินไว้บริเวณด้านบนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรยากนะครับ เราก็แค่วัดระยะแล้วก็ตัดท่อนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวก้ามปูนะครับ แล้วก็ใช้ตะกรูปลายสว่านยิงนะครับ บนคานเหล็กของเรานะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวท่อของเราเนี่ยที่เราตัดนะครับ เชื่อมโยงนะครับ แล้วก็ ต่อกันระหว่างกล่องพักไปเลย ตรงนี้ไม่ยากนะครับ สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ว่าสายไฟที่มันจะไปนะครับ หรือว่าจ้ำกันของแต่ละจุดกล่องพักเนี่ยมันเป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องลองศึกษาแล้วก็หาข้อมูลดูนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันทำได้ไม่ยาก งานถัดมานั่นก็คือเรื่องของการร้อยสายไฟเข้าไปในท่อนะครับของแต่ละจุดเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เอาจริงผมว่าสามารถทำได้ไม่ยากนะเพราะว่าถ้าเป็นปลั๊กไฟแนะนำให้ใช้สายไฟ3เส้นนะครับก็คือมีสายกาว นะครับมีสายลายแล้วก็สายนิวตันนะครับที่เป็นบริเวณปลั๊กไฟนะเราก็เสียบสายเนี่ยขึ้นไปนะครับจนถึงกล่องพักเลย ซึ่งตรงนี้เราจะใช้เป็นสาย THW 2.5 แนะนำว่าตรงหัวที่เราจะแทงขึ้นไปตรงนี้ให้เราพันด้วยเทป พันสายไฟด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้แทงขึ้นไปได้ง่ายนะครับร้อยสายไฟขึ้นไปได้ง่าย อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวช่วยนะครับสำหรับในงานนี้เนี่ยเพราะบางตำแหน่งเนี่ยมันจะเดินสายไฟได้ยากมันอาจจะมีการคดเคี้ยวนะครับของท่ออะไรต่างๆหรือว่ามันท่อยาวๆเนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้เขาเรียกว่าฟิตเทปนะครับหรือเป็น เชือกที่ใช้ดึงสายไฟในท่อนั่นเองนะครับการใช้งานก็คือเราก็แทงตัวฟิตเทปนะครับตัวนี้เข้าไปให้โผล่อีกฝั่งหนึ่ง ที่เราจะร้อยสายไฟนะครับพอโผล่ฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตัว ปลายเชือกนะตรงนี้เราจะใช้ร่วมกับเส้นสลิงตัวนี้นะครับถ้าเราซื้อมาเนี่ยสามารถหาซื้อได้ออนไลน์นะครับใช้ไม่ยากนะครับเราก็จะมัดตัวเชือกสลิงตัวนี้เข้าไปแบบนี้จากนั้นเราก็จะเอาปลายฝั่งหนึ่งมาพันกับตัว สายไฟของเราที่เราต้องการจะร้อยเข้าไปในท่อนะครับลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถดึงจาก อีกฝั่งหนึ่งได้นะครับแล้วมันจะทำให้ตัวสายไฟเนี่ย ร้อยเข้าไปในท่อได้ง่ายกว่าการที่เราจะดันด้วยมือนะครับ อันนี้ก็ลองดูเป็นข้อมูลนะครับสำหรับใครที่ จะร้อยแบบบางจุดมันอาจจะยากนะตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการต่อนะครับบริเวณจุดที่เราจ้ำกันนะครับหรือว่าตรงกล่องพักเนี่ย เราก็จะต่อสายไฟโดยการนะครับเน้นให้ตัวสีเดียวกันเนี่ยก็ต่อจ้ำกันไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้มันขึ้นอยู่ของแต่ละจุดด้วยนะครับบางจุดเนี่ยมันอาจจะมีการต่อที่ อาจจะยุ่งยากซับซ้อนนะครับแต่บางจุดก็อาจจะต่อแบบง่ายๆนะครับก็คือสีเดียวกันต่อด้วยกันไปเลยลักษณะแบบนี้แล้วก็เราจะใช้วิธีการตีเกลียวนะครับให้ตัว ปลายของ สายไฟเนี่ยทุกจุดเนี่ยครับพันกันแล้วก็ใช้ตัววายนัทนะครับในการที่จะบิดเข้าไปเพื่อให้ตัวจุดที่มันต่อกันแน่นๆนะครับแล้วก็เราก็จะพันด้วยเทปฟันสายไฟอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บไว้ในกล่องพักลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะปิดตัวกล่องพักได้ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับในการที่จะเดินระบบท่อเนี่ยถ้าเราลองสังเกตดูงานที่ผมทำเนี่ยบางจุดนะครับที่เป็นการแบบข้องอนะครับตรงเข้ามุมต่างๆเนี่ยผมเลือกใช้เป็นท่อเฟกหรือว่าท่ออ่อนซึ่งตรงนี้ผมอยากให้เลือกใช้เป็นวิธีสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมให้เลือกใช้เป็นวิธีดัดท่อจะดีกว่านะครับไปซื้อสปริงดัดท่อมาซึ่งผมก็ซื้อมาแต่มันใช้กับท่อขนาดนี้ไม่ได้ผมเลยเลือกใช้เป็นการใช้ท่อเฟกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่ทนนะครับไม่ทนเท่าตัวท่อเดินสายไฟนะครับดังนั้นให้เลือกเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับสำหรับการใช้ท่อเฟกให้ใช้เฉพาะจุดที่มันจำเป็นจริงๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับแต่ผมจำเป็นก็เลยต้องใช้ลักษณะแบบนี้ไป ถัดมาครับผมก็มาเดินระบบตัว ไฟนะครับ ซึ่งไฟทางด้านนอกเนี่ยผม จะใช้เป็นไฟเกี่ยวกับไฟแสงสว่างเป็นหลักนะครับ ก็เป็นไฟพวกโคมตกแต่งที่เราจะติดบนผนังภายนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแสงสว่าง ดังนั้นเดี๋ยวจะเห็นว่าผมเลือกใช้เป็นสาย 1.5 นะครับ เป็น VAF แล้วก็ร้อยในท่อด้วยนะครับ ผมจะบอกเหตุผลหนึ่งอย่าง เพราะว่าตรงนี้ผมคิดว่ามันตอนแรกผมกะว่าจะเดินลอยนะครับ จะใช้ VAF เนี่ยเดินลอยกับตัวเหล็กไปเลย แล้วก็จะมัดด้วย cable tie นะ ซึ่งมันง่าย แต่ผมคิดว่า เอ๊ะ ผมมีท่ออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อ ที่ซื้อมานะครับ เป็นท่อเหลือง รวมถึงท่อขาวที่เป็นท่อเก่าๆด้วยนะครับ ที่มีอยู่ในบ้านเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าถ้าเดินในท่อมันก็น่าจะดีกว่าเดินแบบลอยมัดด้วย cable tie กับเหล็กนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นสาย VAF เนี่ยร้อยเข้าไปในท่อแบบนี้นะครับ ซึ่งตามมาตรฐานจริงๆแล้วที่เขาถ้าเราลองดูนะ เขาบอกว่าห้ามเดินสาย VAF เนี่ยในท่อนะครับ เพราะว่าสาย VAF เนี่ยจะมีขนาดเส้นที่ใหญ่นะครับคู่กัน แล้วเวลาเราเดินในท่อมันอาจจะบิดพันกันในท่อทำให้สายชำรุดเสียหายได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าผมเดินเพื่อใช้กับตัวดวงไฟที่มีกำลังวัตต์ไม่สูงนะครับ อย่างเช่นบางดวงก็อาจจะ 10 วัตต์ หรือเต็มที่ก็คือ 30 วัตต์นะครับ ต่อ 1 เส้นเนี่ยผมเลยคิดว่าวิธีการนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมทำ จากนั้นนะครับเราก็จะมีการต่อนะครับ ตัวสายไฟต่างๆ ณ จุดต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่ของแต่ละจุดของเราด้วยนะครับ ว่าเรามีการเดินสายไฟอะไรอย่างไร ซึ่งตรงนี้ผมไม่สามารถแนะนำได้นะครับ ลองหาข้อมูล สำหรับใครจะทำเองลองหาข้อมูลเยอะๆนะครับ เกี่ยวกับการเดินระบบไฟนะ ถ้าเราเข้าใจเกี่ยวกับว่าไฟแสงสว่างหรือว่าไฟปลั๊กเนี่ย เราจะสามารถต่อไฟได้อย่างไม่ยากนะครับ หลังจากที่ผมเดินท่อไฟครบจนจบแล้วนะครับ ผมก็เริ่มมากรีดตัวผนังฝั่งของตัวตู้ control แล้วนะครับ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้สิ่งที่เราต้องทราบเลยว่า เราจะใช้ตัวสายไฟหรือว่าจำนวนท่อที่เราจะลงมาณตู้ control เนี่ยต้องรู้ว่าจำนวนกี่ท่อนหรือว่ากี่เส้นนะครับ เพื่อที่จะกรีดช่องเนี่ยให้มันพอดี และสามารถใส่ตัว ท่อของเราเนี่ยได้พอดีนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่าผมเนี่ยกรีดหลายรอบมากนะครับ ตอนแรกคิดว่ามีแค่4เส้นนะครับ ก็เลยตอกพวก เหล็กสแตปอะไรเนี่ยยึดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการนะครับมาถอดนะครับ ถอดใหม่แล้วก็มากรีดเพิ่มนะครับ เพราะว่าลืมสายลายกับตัวสายนิวตันนะครับ รวมถึงสายกาวด้วยนะครับ ซึ่งสายกาวเนี่ยเราก็ต้องเดินไว้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะเอามาใส่ไว้ที่ตู้ control เลยนะครับ สายกาวนะครับ ผมก็จะเดินทะลุออกไปทางด้านหลังกำแพง แล้วก็จะไปเจาะทางด้านหลังกำแพงนะครับ เพื่อที่จะฝังท่อเข้าไปนะครับ ทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับลักษณะที่ผมจะเดินนะผมจะเจาะทะลุจากตัวตู้ control ไปเลยจากนั้นตัวแท่งกาวนะครับแนะนำว่าเป็นแท่งกาวที่ต้องยาวมากกว่า 1.8 เมตรนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ซื้อมาขนาด 1.8 เมตรพอดีเลยขนาดนะครับก็ประมาณสัก 5/8 นะครับหรือมากกว่า 16 มิลนะครับอันนี้เป็นขนาดของหน้าตัดเขาส่วนสายกาวที่เราจะใช้นะครับควรเป็นสายขนาด 10 มิลนะครับ10 square มิลนะครับ แล้วเราจะเอามาใช้ในการเดินสายกาวนะซึ่งแท่งกาวที่เราจะตอกเนี่ยก็จะมีมาตรฐานการตอกอยู่อันเนี้ยลองหาข้อมูลดูนะครับเขาจะมีกำหนดว่าควรตอกอย่างไรนะครับลึกเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับลองผมก็หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับตรงนี้ จากนั้นเราก็ตอกแท่งกาวลงไปในดินเลยนะครับวิธีการตอกเนี่ยก็คือผมใช้วิธี manual เลยนะครับใช้ค้อน นะครับใช้ค้อนเนี่ยตีลงไปเลยนะครับหาพื้นที่ที่มันดินอ่อนๆหน่อยก็ได้นะครับถ้าดินแข็งเนี่ยมันอาจจะตอกยากนะครับแต่ผมก็หาพื้นที่ที่แบบดินนิ่มๆหน่อยนะก็สามารถตอกลงไปได้ส่วนวิธีการยึดตัวสายกาวกับตัวแท่งกาวเนี่ย มันก็มีหลายวิธีนะซึ่งหลักๆมันจะมีอยู่2วิธีหลักๆนะครับแต่ผมเลือกใช้เป็นวิธีแคมป์กับอีกวิธีหนึ่งคือการใช้ตัวเบ้าหลอมนะครับอันนี้ก็ลองหาข้อมูลดูถ้าใครจะใช้วิธีเบ้าหลอม จากนั้นนะครับผมก็มาไล่เดินตัวท่อที่จะเข้าตู้ control ของเราใหม่นะครับสรุปแล้วเนี่ยของผมจะมีทั้งหมดจำนวน6เส้นนะครับผมแนะนำว่า ไอ้ตัวเส้นสายที่จะลงที่ตู้ control เนี่ยให้บวกไปเลยนะครับอย่างน้อย2นะครับ2นี่ก็คือสาย main นะครับที่เป็นสายลายกับสาย neutral นะ อันนี้แนะนำเลยนะครับ นี่นะครับก็จะได้ตัว ท่อที่จะเดินเข้าตู้ control มาลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินระบบท่อต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมเดินได้จนครบแล้วจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูสรุปว่าระบบ ตัวสายไฟท่อไฟต่างๆผมเนี่ยเดินระบบไว้อย่างไรบ้างนะครับเผื่อเป็นข้อมูลสำหรับใครอยากจะเดินเองนะครับ
เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับระบบไฟที่ผมเดินไว้ในบ้านทั้งหมดเลยนะจะอธิบายแบบพอเข้าใจได้นะเพื่อเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องน้ำก่อนละกัน ห้องน้ำนะครับจุดแรกก็จะเป็นจุดนี้นะครับจุดนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะผมเดินมารอไว้สูงอยู่ประมาณสัก180นะครับสูงจากระดับพื้นนะครับ180ซึ่งสายตัวนี้ก็จะเป็นสายขนาด4 square มิลนะครับ เดินมาพร้อมสายกาวนะครับเดินมารอไว้แล้วก็จะมีดวงไฟตรงนี้ผมติดไว้1ดวงนะครับอันนี้ใช้สาย 1.5 แล้วก็จะมีปลั๊กนะครับปลั๊กตรงนี้ก็จะใช้บริเวณตรงเคาน์เตอร์นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นเคาน์เตอร์ห้องน้ำขึ้นมานะครับเดินท่อประปานะครับอะไรไว้รอแล้วนะครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดูบริเวณนี้นะครับตรงนี้ด้านหน้าห้องน้ำเนี่ยก็จะมีตัวสวิตช์ไฟ สวิตช์ไฟเนี่ยก็เป็นสวิตช์ไฟ control 1ดวงนะครับกดปุ๊บดวงนี้สว่างเลยนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาเรียกอะไร ตู้คอน sumer นะครับ เป็นตู้ไฟของเราที่ใช้ control ทั้งบ้านเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะ ทั้งหมดมี 6 เส้นนะครับ ซึ่ง 6 เส้นเนี่ย มันจะมีสายที่ผมแยกไปเลยนะ ก็มีแอร์นะครับ แอร์เนี่ยจะใช้ขนาด นี้นะครับ เป็นตู้ไอตัวเบเกอร์ 20 นะครับ แล้วก็ตัวนี่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนี่ เราจะใช้สายนะ ขนาด 4 square มิลนะครับ แต่ถ้าเป็นแอร์เราใช้แค่ 2.5 ก็โอเคนะครับ ถัดมาก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นปลั๊กนะครับ ปลั๊กเนี่ยก็จะมี 2 อันนะครับ แยกกัน ปลั๊กเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็จะมีปลั๊กที่ผมแยกไปทางด้านซ้ายนะครับ ไปทางนี้ก็ใช้ปลั๊กตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้อันนึงเนี่ยปลั๊กตัวนี้ อันนี้จะแยกไปทางด้านขวา ซึ่งด้านขวาเนี่ยก็จะมีทั้งตัวที่เป็นปลั๊กไฟแล้วก็ แสงไฟด้วยใช้อันเดียวกันนะครับ ใช้ปลั๊กอันเดียวกันตัวนี้เลยนะครับ เดินไปด้านนี้นะครับ ทั้งหมดนะ แล้วก็จะมีการติดสวิตช์ไฟไว้ที่ทางเข้านะครับ ตรงนั้นน่ะ อันเดียวนะครับ มี4สวิตช์ไฟนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายทีว่า control อะไรบ้าง ในส่วนของตัวนี้นะครับ อย่าลืมตรงนี้นะ ที่ผมเพิ่งผ่าเพิ่มไปนะครับ เพราะว่าไม่ ช่องไม่พอใส่ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ไอตัว สาย main เนี่ยต้องเดินมารอด้วยนะครับ ฝังไว้กับตัวชุดนี้นะครับ สาย main ก็จะมีสาย ลายนะครับ แล้วก็สาย neutral นะครับ mark เส้นไว้เลยนะครับ สาย neutral แล้วก็สายกาวด้วยนะครับ สายกาวเนี่ยก็ใช้ขนาด 10 square มิลนะครับ ส่วนถ้าเป็นสาย main เนี่ยใช้ขนาด 16 square มิลนะครับ 2 เส้นเดินคู่กันมา แล้วก็เดินไปรอไว้บริเวณทางด้านนอกบ้านนะ เดี๋ยวเราจะจ้ำจากตัวเสาไฟอีกทีหนึ่งซึ่งจ้ำเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องหาคนมาจ้ำให้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาติดตู้อีกทีหนึ่งหลังจากฉาบอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ ถัดมามันก็จะไม่มีอะไรแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกปลั๊กไฟต่างๆนะครับ ตรงนี้ผมก็มีปลั๊กไฟลงมาตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวปลั๊กไฟนะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นหัวเตียง ผมจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้ควรจะมีปลั๊กไฟอยู่บริเวณตรงนี้1อันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟที่ผมบอกไป ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟ4สวิตช์เลย control ทั้งหมดในบ้านแล้วก็นอกบ้าน2อันนะครับ2เส้นนี้จะ control ในบ้านนะครับ control ในบ้านก็คือมีไฟดวงใหญ่2ดวงนะครับ2ดวงตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ2ดวงนะครับ control 1สวิตช์แล้วก็ดาวไลท์จะมี4ดวงนะครับ เป็นมุมนะครับ มุมนู้นมุมนู้นนะครับ แล้วก็มุมนี้ มุมนี้นะครับ control อีก1สวิตช์ส่วนอีก2สวิตช์นี่จะ control ด้านนอกนะครับ ควบคุมด้านนอกนี่ ผมเดินระบบรอไว้ประมาณนี้นะครับ ด้านนอกเนี่ยก็จะมีไฟ ตรงนี้1ดวงนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ตรง นี้1ดวงนะครับ ก็ control 1สวิตช์ส่วนอีก1สวิตช์นี่จะเป็นโคมไฟที่ผมติดผนังนะครับ ก็จะมีประมาณตรงนี้1ดวง2ดวงอันนี้เราก็ต้องเดินท่อฝังไว้รอเลยนะครับ เราต้องคิดก่อนว่าโคมไฟเราเนี่ยจะมีตรงไหนบ้างอย่างตรงนี้ผมก็มีโคมไฟ1อันก็เดินไว้รอแล้ว ประมาณนี้นะครับ ระบบที่ผมทำไว้นะครับ หลังจากที่ผมเดินระบบท่อต่างๆนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย ผมคิดว่าตรงเนี้ยคือครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเกี่ยวกับปลั๊กไฟหรือว่าสวิตช์ไฟที่ผมเดินไว้ตามที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ถัดไปสิ่งที่ผมจะทำก็คือเรื่องของการปิดนะครับ ตัวรอยที่เราได้กรีดไว้ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เรา กรีดตัวบล็อกฝังนะครับ หรือว่า ตัวที่เราเดินท่อนะครับ ตรงนี้เราก็จะไปใช้เป็นปูนกาวนะครับ เป็นปูนกาวที่เราใช้ในการก่อตัวอิฐมวลเบานี่แหละครับ แล้วก็เอามา ใช้ในการปิด ช่องต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการทำให้ตัว บล็อกฝังของเราเนี่ยมันอยู่กับที่ด้วยตรงนี้นะครับ ก็เลือกใช้เป็นปูนกาว ตรงบล็อกฝังเนี่ยผมแนะนำว่าให้วัด ระดับด้วยนะครับ แนวเอียงทั้ง2แนวนะ อันนี้ผมแนะนำให้วัดทั้ง2แนว แนวทั้งฉากแล้วก็แนวระนาบด้วยนะครับ ส่วนของตัวนี่นะครับ ท่อเมนหรือว่าท่อที่เราเดินเข้าตู้ control เนี่ยผมก็ใส่เนื้อปูนป้ายไปจนหมดเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผนังเนี่ยเราก็จะมีการฉาบอีกทีนะครับ ตรงเนี้ยแนะนำให้ป้ายเข้าไปเลยนะครับ จะสูงกว่าบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าให้สูงกว่าความหนาของปูนฉาบนะครับ นะครับ แล้วก็ไล่ป้ายไปจนครบทุกจุดนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้เลย เพราะว่าณถึงขั้นตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเสร็จแล้วสำหรับการเดินท่อสำหรับ ระบบไฟในบ้านของเรานะครับ ถัดไปเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ การฉาบแล้วนะครับผม เพราะว่าถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีการมาฉาบผนัง หลังจากที่ปูนที่เราป้ายเข้าไปในช่อง แต่ละจุดเนี่ยมันแห้งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของงานฉาบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูอีกทีว่า งานฉาบของผมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับก็หลังจากเดินท่อไป ถัดมาเรามาดูส่วนของค่าใช้จ่ายกันบ้าง ผมก็รวบรวมจากตอนที่แล้วด้วยนะครับ ในเรื่องของการเทิร์นท่อประปาต่างๆนะครับ จนมาถึงการเดินท่อไฟเนี่ยรวมแล้วนะครับ อยู่ที่ 111,600 กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ณ ค่าใช้จ่ายณปัจจุบัน ผมเลยบอกว่าน่าจะเกินงบประมาณที่ผมตั้งไว้นะครับ ที่ 150,000 อย่างแน่นอน เพราะว่ายังมีอีกหลายอย่างนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำสำหรับการเดินระบบไฟด้วยตัวเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผิดถูกอย่างไรผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดจะทำเองก็เลือกในสิ่งที่ถูกต้องนำไปใช้งานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ